สวัสดีค่ะกายภาพอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ กายภาพบำบัดซันค่ะ
ค่ะสำหรับผู้สูงอายุบางท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการทรงตัวหรือว่าการเดินที่ไม่มั่นคงนะคะหรืออาจจะมีอาการปวดนะคะที่รบกวนการเดินยกตัวอย่างเช่นมีอาการปวดเข่าหรือว่าปวดหลังนะคะจนทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะการใช้เครื่องช่วยเดินนะคะจึงเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมั่นคงแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะ คือการเลือกเครื่องช่วยเดินที่เหมาะสมนะคะ จะพิจารณาถึง หนึ่ง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สอง ความสามารถในการทรงตัวของผู้สูงอายุแต่ละท่านนะคะ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะแนะนำวิธีการเลือกใช้เครื่องช่วยเดินนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เชิญไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ค่ะเครื่องช่วยเดินประเภทแรกนะคะก็คือไม้เท้าขาเดียวหรือว่า Single Cane ค่ะ Single Cane เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเดินที่ช่วยรับน้ำหนักตัวเพียงบางส่วนนะคะจะช่วยเพิ่มความมั่นคงในการเคลื่อนไหวเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการทรงตัวเพียงเล็กน้อยหรือผู้สูงอายุที่มีอาการปวดเช่นปวดเข่าหรือว่าปวดสะโพกค่ะ
ผู้ที่จะใช้ไม้เท้าขาเดียวจะต้องมีการประสานงานของแขนและขาที่ดี ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้แขนช่วยรับน้ำหนักตัวแทนขานะคะ เช่น กรณีผู้ป่วยมีกระดูกขาหัก หรือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีอาการอ่อนแรงของขาอย่างมากค่ะ
เครื่องช่วยเดินประเภทที่สองคือไม้เท้าสามขาหรือที่เราคุ้นเคยก็คือตัว Tripod Cane และไม้เท้าสี่ขาหรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือตัว Quad Cane ค่ะ ซึ่งเป็นไม้เท้าที่มีขาตั้งแยกเป็น สามถึงสี่ ขา มีฐานรับน้ำหนักกว้างขึ้นนะคะ จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถลงน้ำหนักที่แขนได้มากขึ้น จึงมีความมั่นคงมากกว่าไม้เท้าขาเดียวค่ะ
สำหรับผู้ใช้นะคะ สามารถปล่อยมือจากไม้เท้าได้เพื่อหยิบจับสิ่งของ โดยที่ไม้เท้ายังตั้งอยู่ได้นะคะ แต่มีข้อจำกัดเพราะเหมาะกับการใช้บนพื้นราบ และฐานที่กว้างขึ้นอาจมีผลทำให้ไม้เท้ามีน้ำหนักมากขึ้น และใช้ได้ไม่คล่องค่ะ
ประเภทที่สามคืออุปกรณ์ช่วยเดินชนิดสี่ขาหรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือ walker นะคะ เป็นเครื่องช่วยเดินที่ออกแบบให้มีฐานรับน้ำหนักกว้างกว่าไม้เท้าค่ะ โดยจะมีจุดรับน้ำหนักที่แขนทั้งสองจุด คือที่มือจับทั้งสองข้างนะคะ ทำให้มีความมั่นคงในการเดินมากค่ะ
แต่มีข้อเสียคือมีขนาดใหญ่ ทำให้ต้องใช้พื้นที่ในการเดินกว้างกว่าเครื่องช่วยเดินชนิดอื่น ไม่สามารถใช้เดินขึ้นลงบันไดได้นะคะ เหมาะกับผู้สูงอายุที่กลัวการล้ม หรือมีการประสานงานของแขนและขาไม่ดีนัก ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการวัดระดับความสูงของไม้เท้ากันค่ะ การวัดระดับความสูงของไม้เท้านะคะ ที่เหมาะสมจะต้องปรับให้มือจับของไม้เท้าตรงกับระดับกระดูกสะโพกในท่ายืน และข้อศอกควรงอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเมื่อมือจับไม้เท้าค่ะ
ค่ะ และเมื่อเราเลือกอุปกรณ์ช่วยเดินและปรับความสูงให้เหมาะสมสำหรับเราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูรูปแบบการเดินขณะใช้อุปกรณ์ช่วยเดินกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะจะเป็นตัวอย่างของการเดินทางราบค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการยกไม้เท้านำไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยขาข้างที่มีอาการปวดหรือว่าข้างที่อ่อนแรง แล้วตามด้วยขาข้างปกติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการเดินขึ้นบันไดนะคะ จะเริ่มจากการก้าวขาข้างปกติขึ้นไปก่อน ตามด้วยไม้เท้า และขาข้างที่ปวดหรืออ่อนแรงค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นการเดินลงบันไดนะคะ จะเริ่มจากเอาไม้ลงไปก่อน พร้อมกับขาข้างที่ปวดหรืออ่อนแรง และก้าวขาข้างปกติตามลงมาค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการเลือกอุปกรณ์นะคะ รวมถึงวิธีการปรับระดับนะคะ แล้วก็วิธีการเดินที่ถูกต้องนะคะ หวังว่าหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยจะสามารถเลือกใช้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ช่วยเดินเนี่ยได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยค่ะ